เด็กๆคิดว่ารถประดิษฐ์สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไร คลิปนี้เราจะประดิษฐ์รถเพื่อทำการทดลองการเคลื่อนที่โดยใช้แม่เหล็กเป็นส่วนประกอบกันค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ กล่องนม กรรไกร ฝาขวดน้ำขนาดเท่ากัน ไม้ลูกชิ้น เทปใส สติกเกอร์ แม่เหล็กกลม กาว ต่อไปมาดูขั้นตอนวิธีการประดิษฐ์รถพลังแม่เหล็กค่ะเด็กๆ มาเริ่มต้นที่นำกล่องนมมาตกแต่งด้วยสติกเกอร์ โดยตกแต่งตามความชอบของเด็กๆได้เลย เด็กๆเปรียบเทียบดูนะคะว่ากล่องนมแต่ละกล่องมีขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกัน เด็กๆเลือกออกแบบรถโดยวางรูปแบบกล่องนมได้ตามต้องการ เจาะรูบริเวณส่วนล่างของกล่องนมทั้ง4ด้านสำหรับสอดไม้ลูกชิ้น เด็กๆกะประมาณในการเจาะรูให้ตรงกัน เจาะรูตรงกลางฝาขวดน้ำทั้ง4ฝา นำไม้ลูกชิ้นใส่เข้าไปในฝาขวดที่เจาะรู และสอดไม้ลูกชิ้นผ่านกล่องนม แล้วนำไม้ลูกชิ้นใส่เข้าไปในฝาขวดอีกจนครบ4ด้าน เด็กๆจะได้ล้อรถครบทั้ง4ด้านค่ะ เด็กๆออกแบบหาวิธีทำให้รถแม่เหล็กเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือถอยหลัง โดยติดแม่เหล็กบริเวณกล่องนมตามตำแหน่งที่ต้องการด้วยเทปใส จะได้ชิ้นงานรถพลังแม่เหล็กสำหรับมาทดลองวิ่งแข่งกันค่ะ เด็กๆสามารถนำรถไปทดลองแล่นได้ตามต้องการ โดยใช้แม่เหล็กกลมอีกอันเป็นตัวทำให้รถเคลื่อนที่ โดยนำแม่เหล็กไปดูดกับแม่เหล็กที่ติดอยู่กับกล่องนม สังเกตการเคลื่อนที่ของรถจะวิ่งไปในทิศทางที่แม่เหล็กนำพาไปค่ะ จากกิจกรรม เด็กๆได้เรียนรู้การลำดับความคิด ขั้นตอนการทำงาน การคิดแก้ปัญหา โดยบูรณาการเชื่อมโยงการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การคิดเชิงคำนวณ ศิลปะ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์ เกิดเป็นเทคโนโลยีชิ้นงานใหม่ ตามกระบวนการเรียนรู้สกรีนศึกษา